กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บึงใหญ่ใจกลางป่าอันอุดมสมบูรณ์ มีเต่าตัวหนึ่งนามว่าตนุ อาศัยอยู่อย่างสงบสุข ตนุเป็นเต่าที่แข็งแรงและใจดี แต่มีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ อดทนต่อคำพูดเยาะเย้ยของผู้อื่นไม่ค่อยได้ ในบึงแห่งนั้นยังเป็นที่พักพิงของสองพี่น้องหงส์วิเศษ นามว่าเวหาและนภา พวกเขามีขนสีขาวบริสุทธิ์ดุจปุยเมฆและมีจิตใจดีงาม ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน และมักจะใช้เวลาร่วมกันเสมอ แต่แล้ววันเวลาแห่งความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน ฤดูแล้งมาเยือนเร็วกว่าปกติ แสงแดดแผดเผาจนน้ำในบึงเริ่มเหือดแห้ง ตนุเริ่มกังวลใจ เพราะเขาไม่สามารถเดินทางไกลไปหาแหล่งน้ำใหม่ได้ด้วยตัวเอง เวหาและนภาเห็นเพื่อนทุกข์ใจก็รู้สึกสงสาร อย่ากังวลไปเลยตนุ เวหากล่าว พวกเราจะหาทางช่วยเจ้าเอง นภาเสริม เราจะพาเจ้าบินข้ามภูเขาไปยังทะเลสาบแห่งใหม่ที่ไม่มีวันแห้งเหือด ทั้งสองช่วยกันไปคาบกิ่งไม้ที่แข็งแรงที่สุดมาหนึ่งท่อน ตนุเพื่อนรัก เวหาอธิบาย เจ้าจงใช้ปากกัดท่อนไม้นี้ให้แน่น ส่วนพวกเราจะคาบปลายไม้คนละข้าง แล้วพาเจ้าบินไป นภาเอ่ยย้ำด้วยความเป็นห่วง แต่มีข้อแม้สำคัญข้อหนึ่งนะตนุ คือระหว่างทางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือได้ยินอะไรก็ตาม เจ้าห้ามพูดเด็ดขาด เพราะทันทีที่เจ้าอ้าปาก เจ้าก็จะร่วงหล่นลงไปทันที ตนุพยักหน้ารับคำอย่างแข็งขัน เมื่อทุกอย่างพร้อม สองหงส์วิเศษก็กระพือปีกอันแข็งแรง ผ่าร่างของตนุที่เกาะท่อนไม้ลอยสูงขึ้นสู่ท้องฟ้า ตนุรู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาได้เห็นโลกในมุมที่แตกต่างออกไปเป็นครั้งแรก พวกเขาบินผ่านหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง เด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นอยู่เงยหน้าขึ้นมาเห็นภาพอันน่าประหลาดใจ ก็พากันชี้ชวนให้ดูพร้อมกับหัวเราะคิกคัก ดูนั่นสิ เต่าบินได้ ตนุรู้สึกหงุดหงิดใจเล็กน้อย แต่เขานึกถึงคำเตือนของเพื่อนจึงข่มใจไว้ สองหงส์ยังคงบินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาต้องพาเพื่อนไปยังที่ปลอดภัยให้ได้ ไม่นานนัก พวกเขาก็บินผ่านทุ่งนาที่ชาวบ้านกำลังทำงานกันอยู่ เมื่อชาวบ้านคนหนึ่งเหลือบไปเห็น ก็ร้องตะโกนขึ้นอย่างขับขัน ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเจ้าเต่าโง่นั่นสิ คิดว่าตัวเองเป็นนกหรืออย่างไร ถึงให้หงส์หามไปแบบนั้น เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังกระหึ่มไปทั่วทุ่งนา คราวนี้ตนุเริ่มทนไม่ไหว ความโกรธเข้าครอบงำจนลืมสัญญาที่ให้กับเพื่อนรัก เขาลืมไปว่าความปลอดภัยของตนเองสำคัญกว่าสิ่งใด ข้าไม่ได้โง่ ตะโกนสวนกลับไปด้วยความโมโห และทันทีที่เขาอ้าปาก ร่างของเขาก็หลุดออกจากท่อนไม้ร่วงหล่นลงสู่พื้นเบื้องล่างอย่างรวดเร็ว เวหาและนภาตกใจสุดขีด พวกเขารีบบินวนลงไปหาเพื่อนด้วยความเป็นห่วง โชคดีที่ตนุตกลงไปในพุ่มไม้หนาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก แต่กระดองของเขาก็มีรอยร้าวเล็กน้อยเป็นเครื่องเตือนใจ ข้าขอโทษ ตนุพูดเสียงอ่อย ข้าไม่น่าลืมตัวเลย เป็นเพราะข้าไม่รู้จักอดทนอดกลั้นแท้ๆนภาลูบหัวเพื่อนเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกตนุ อย่างน้อยเจ้าก็ปลอดภัย แม้จะไปไม่ถึงทะเลสาบใหญ่ตามที่ตั้งใจ แต่พวกเขาก็ได้พบกับลำธารสายเล็กๆ ใกล้ๆบริเวณนั้น ตนุได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่า การอดทนต่อคำพูดไร้สาระ คือหนทางสู่ความปลอดภัย และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ผู้รู้จักอดทน ย่อมปลอดภัย